สวัสดีครับมาพบกับครูธงนะครับ วันนี้ ครูธงมีโอกาสนะครับ น้อง ทหารน้องพลทหารเนี่ยไปสอบโรงเรียนจ่านะครับ ครูธงก็ก็เลยอยากถ้าสมมุติว่าผลสอบออกมาแล้ว น้องน้องเด็กมันสอบได้เนี่ยครูธงก็จะ pre-training ให้ แต่ตอนนี้ก็ pre ไปก่อน นะครับ ไม่รู้ว่าผลสอบออกมายังไง ก็ต้อง pre ก่อนเพราะว่า ลักษณะนี้เด็กดึงข้อไม่ได้เลย นะครับ ปัญหาตอนนี้ดึงข้อไม่ได้ยึดพื้นยึดพื้นได้บ้าง แต่ดึงข้อไม่ได้เลยนะครับ ก็จะมีวิธีก็คือ เดี๋ยวจะให้เสริมกล้ามเนื้อก่อนนะครับ คือจะต้องอย่างน้อยมันต้องมีดึงได้สักครั้งสองครั้งเพื่อให้มีคะแนน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดึงไม่ได้เลยคะแนนมันเป็นศูนย์นะครับ เอ้ามาดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะวิธีหนึ่งก็คืออ้าวปล่อยตัว อ่าปล่อย อ่านับสามสิบ
หนึ่ง สอง
อันนี้คือกรณีนะครับที่ที่เขาดึงไม่ได้เลยก็จะให้เขาจับโหนก่อน
สาม สี่ ห้า แปด
เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ
เก้า สิบ สิบหนึ่ง
นะครับ
สอง
นะมันมีหลายวิธีนะครับ
สาม
อันนี้เป็นวิธีของครูธงเอง
สี่ ห้า
นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้
เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
นิ่งไว้
สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
อ๋อค่อยๆลงเอามาโยง มาต่อ เอาเหมือนกันไอ้ลักษณะนี้ก็ ลักษณะนี้ก็ดึงข้อไม่ได้ ดึงไม่ได้เลย ดึงไม่ขึ้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าสอบข้อเขียนผ่านแล้วเนี่ยดึงไม่ดึงไม่ได้เลยถือว่าตกเลยเอานับ
หนึ่ง
นิ่งไว้
สอง
ไม่ต้องไม่ต้องไขว้ขา
สาม ห้า
อ่า
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง
นับช้าๆ
สอง สาม
เออ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
อ่า
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
โอเคลง อันนี้เราจะทำเป็นเซตนะครับอ่าอาจจะยี่สิบหรือสามสิบวินับเป็น หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสามนะครับ เพื่อที่จะให้ให้มันมีแรงแรงข้อแรงหัวไหล่ อันนี้คือเด็กเนี่ยไม่มีพื้นฐานเลย
ครับ
อันในกรณีนี้นะครับอ่า อันนี้ดึงดึงได้นะครับเมื่อวานดึงได้ห้าครั้งแต่วันนี้เจ็บเจ็บไหล่แล้วนะครับ ดึงได้แค่สองครั้งอ่ามาดูเอาเชิญเอาปล่อยตัว ปึ๊บตัวให้ตัวให้นิ่งอ่าดึงขึ้น ปึ๊บ ดึง เอาเอาโหนไว้ โหนไว้โหนไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ในกรณีนี้คือน้ำหนักตัวเยอะเห็นไหมครับน้ำหนักเยอะ แรงข้อมีบ้างแต่ยังไม่เยอะเพราะฉะนั้น อาจจะต้องมีการนะครับเสริมกล้ามเนื้อลดน้ำหนักลง ยิ่งยิ่งน้ำหนักตัวเยอะเท่าไหร่เนี่ยการดึงข้อมันก็ใช้แรงเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องลดก็คือหมายถึงต้องมีการวิ่งเทรนนิ่งการวิ่งแรงจัด นะครับอย่าเพิ่ง อ้าวปล่อยตัว ลักษณะนี้ก็คือ น้ำหนักเยอะแล้วก็ อ่าในยังไม่มีเทคนิคนะครับเอามาดูเทคนิคนะเราดูนะครับ นะ เนี่ยก็ขึ้นไปเนี่ยนะครับเนี่ยขึ้นไปเนี่ยอย่าให้มันกว้างเกินไป อย่าให้แคบเกินไปเพราะฉะนั้นหนึ่งประมาณหนึ่งช่วงไหล่นิดหน่อย นะครับข้อมือเนี่ยบิดขึ้นไป นะบิดขึ้นไปนะ บิดไปเนี่ยแล้วก็ปล่อยตัวมีสติสมมุติว่ากรรมการบอกว่า ปล่อยตัวปุ๊บเริ่มปุ๊บปล่อยตัวให้ช้าปุ๊บ หนึ่งเห็นไหมครับสอง สามเห็นไหมตัวแบบนุ่นเลยไหมใช้ไหลเยอะตัวนิ่ง เห็นไหมครับตัวลำตัวไม่ไม่ต้องดิ้นดิ้นเลยเพราะฉะนั้นใช้หัวไหล่เยอะเห็นไหมครับดูข้อมือเห็นไหมข้อมือจะบิดอยู่ข้างบนตลอด เห็นไหมครับเนี่ย ปุ๊บนี่สมมติหมดแรงไขว้ขากดปลายเท้า กดปลายเท้า ก้มคาง ปุ๊บโยกนิดนึงหนึ่งสองปุ๊บปึ้งหนึ่งเห็นไหมครับปุ๊บปุ๊บโยกสองเห็นไหมแสดงหมดแรง ปุ๊บ นี่เห็นไหม อ่า เริ่ม ค่อยๆค่อยๆเออ เท้าชิดเท้าชิด อะไร ไม่เอาเอาไหมลุก แขนน่ะ ดูนะ แขนเราอ่ะแขนเนี่ย ไอ้ไอ้ชื่อเล่นอะไรนะ เวฟเนี่ยมันยังออกไปเนี้ยมันแบ่งเงี้ยเพราะฉะนั้นแขนต้องอยู่ข้างลำตัวเข้าใจไหมครับนะแขนต้องอยู่แบบเนี้ย ข้างลำตัวแบบนี้ เข้าใจไหมไม่ใช่แบะออกงี้ ไม่ถูกเพราะฉะนั้นขึ้นลงเนี่ยเนี่ยปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นทั้งตัวไหมเออเนี่ยก็ขึ้นไปด้วยนี่ โชกเป็นสปริงฮึบ ฮึบ ฮึบนะเข้าใจไหมครับมาใหม่ มาทำจนได้ให้มันถูกต้อง มา อ่าเยี่ยม เริ่ม นี่เห็นไหมตูดตูด ตูดขึ้นด้วยตูดอ่ะ หันมามุมใหม่บ้างครับขยับมาทางมุมนี้เอาลง ไม่ถึงไม่ถูก เนี่ยตูดมันไม่ลงอ่ะ เอาอีกห้าครั้งหนึ่ง สอง ลักษณะนี้ยังไม่ไม่ถูกเท่าที่ควรนะครับเพราะว่า สังเกตเลยเอาลงไป เนี่ยตูดเขาจะไม่ลงมันจะไม่พื้น อ่าขึ้น นี่เห็นไหมครับมันยังไม่เป็นท่อนขนาดเดียวกัน อ่าลง พอ มา จอยมา แก้ไขนะ หมดบอกไปแล้ว มา มืออยู่ในลักษณะหัวไหล่ เรา เราไม่ได้ยึดโชว์นะครับนะเรายึดเอาคะแนนนะ ยึดโชว์เนี่ยสองร้อยสามร้อยก็ทำได้นะครับนะไม่ถูกต้อง ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับนะพร้อม ค่าเตรียม เริ่ม นี่พอ ลักษณะนี้ผิด เพราะอะไรครับเป็นคลื่นเลย หัวกระดกเดียวเลย อันนี้คือติดนิสัยจาก อ่าซึมถูกไหม
ครับ
เออ เนี่ยมันจะติดนิสัยเห็นไหมครับเอาพร้อมห้าครั้ง
ห้าครั้ง
อ่าเริ่มหนึ่งนี่พอเนี่ยตัวเนี้ย หัวยกขึ้นมาแล้ว ตูดไม่ขึ้น อ่าค่อยๆนะลงไป ยกขึ้นมา มันต้องนี่อย่าอย่าเอาหัวขึ้นก่อนดีอันนี้ต้องขึ้นด้วยเนี่ย เข้าใจไหมเอาลง เพิ่มขึ้น เนี่ยเห็นไหมครับทำไมครูธงถึงกดหัวไว้เพราะมันไม่ขึ้นทั้งทั้งท่อนเห็นไหมเอาลงไป ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับเอาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอานอนลงไป อันนี้คือยังไม่ถูกเพราะอะไรแขน แขนแบะอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับนี่สังเกตแขนน้อง อ่าแขนจะแบะแบบนี้ เพราะฉะนั้นแขนมันต้องอยู่ข้างๆ เข้าใจไหม อ้าวหรือเอาไหมเริ่ม เริ่มอ่าท่าเตรียม ยาดงยาดง อ่าเริ่ม ลง นี่ผิดละหนึ่งอีกสองครั้ง สองนี่เริ่มหมดละ พอ มาตากล้องมาไม่ต้องกดดัน ท่าเตรียม มือ เออ ฮะ เฮ้ย ตึง ให้เป็นท่อนเดียวกัน ลง เห็นไหมครับนี่ตัวแอนเหมือนเดิมเห็นไหม ลง นี่ซึม นี่คือการ ปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องก็คือติดนิสัยมาตั้งแต่เป็นทหารที่อยู่นั่นละ อ่าลงไป ขึ้นทั้งต้องขึ้นทั้งหมดนะครับนะต้องขึ้นทั้งหมดนะอ่าลง นี่ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าห้าครั้ง
ห้าครั้ง
หนึ่ง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาลงไป อันนี้ลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้ก็จะเป็น ไม่ถูกเหมือนเดิมก็คือแขนแตะข้างหน้านี้ เห็นสังเกตแขนน้องเขาไหมครับทหารทั้งสามคนเลยแขนไม่ได้อยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าแบบแบบแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเสียลักษณะของธรรมชาติ มันกลายเป็นว่าท่าที่ไม่ถูกต้องคือท่าซึมนั่นเอง นะครับนะท่าซึมนั่นเอง เดี๋ยวจะปรับใหม่นะครับเดี๋ยวจะปรับใหม่อ้าว ลุกขึ้นมา เออ มาดูใหม่ ดูนะ สมมตินะเข้าเราเข้าไปพื้นที่เทสร่างกายแล้ว กรรมการเขาจะบอกว่าเยี่ยมเราก็จัดเลย จัดนะครับมือ
ในกลุ่ม
อย่ากว้างเกินไปถ้ากว้างเนี่ยก็คือยึดโชว์แล้ว
ในกลุ่ม
นะครับคือการยึดโชว์ ถ้าแคบเกินไปก็ยึดโชว์เพราะฉะนั้น
คอ
หนึ่งช่วงไหล่นิดหน่อยเห็นไหมครับนี่
คอ เอาแบบ
นี่
ยึดพื้นลง
จัดท่าให้ถูกต้อง
ข้อศอก
ปึ๊บ
ไม่ไม่รู้
เยี่ยมเขาจะสั่งเตรียมแล้วตัวเห็นไหมครับตัวเห็นไหมเป็นท่อนเดียวกันไหม
ไม่รู้จังหวะ แต่จ่า อ่าใช่
ปึ๊บเริ่มห้าครั้งนะดูนะครับแป๊บเดียวเลย
จ่าคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเพราะที่ดูในคลิป
การปฏิบัติเนี่ยการทำเนี่ยก็คือ
จ่าก็เลยจ่าก็เลยรู้ว่าจ่ารู้ว่า
เรามีแรงอยู่แล้วเราสปริงเลยสปริงเลยห้าครั้งนะดูนะ
จ่าจะสอบ
นะ
แก้คือง่าย
เริ่ม
คือท่านั้นอ่ะมันต้องลงมันต้องลงประมาณว่า
หนึ่ง สอง สาม สี่
ไม่ไม่สุดครับมันจะลงประมาณนี้
ห้า หก
อ่าจ่าก็ลงไม่สุดนะ
เจ็ด แปดเก้า
แล้วเราก็ใช้ใช้แรง
สิบเห็นไหม
แรงหนัก
อันดับแรกคือ
อ่า
สมมติว่าเทสครั้งแรกเนี่ย มันมีแรงเพราะนั้นสับไปเข้าใจไหมฮัมเฮ้ย
ใช่ครับรับน้ำหนัก
ฟังดิ
ใช้ตัวนี้
หมด
ตัวเวลา
เนี่ยต้องฟังเข้าใจเปล่าไม่ต้องไปสนใจอันอื่น
แต่ ก็เหมือนวิดพื้นเลยเนี่ยรับน้ำหนักแต่ว่าแต่ว่า
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีแรงเนี่ยสับไปก่อน
ใช้ตัวนี้
สามสิบเนี่ยสับได้สามสิบค่อยมาแกะการแกะยังไงการแกะ
ถ้าใช้ตัวนี้ใช้ได้เยอะ ไปรับน้ำหนัก
การแกะนะสมมติว่าหมดแรงใช่ไหม หมดแรงปุ๊บเขาจะจับเวลาหนึ่งสองสามปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บเตรียมแกะปุ๊บลงไปปุ๊บ อ่าน้ำหนักลงไปปุ๊บเพราะฉะนั้นสปริงตัวปุ๊บฮึบหนึ่ง ในจังหวะที่ลุกตัวลงไปเนี่ยเรามีเราพักแรงไว้นิดนึงปุ๊บแล้วก็ สปริงตัวขึ้นมาเข้าใจไหมตัวเนี่ย ต้องให้ ต้องให้ขนานตลอด แบบนี้ก็ได้นี่พักนิดหน่อยอย่าพักนาน จับปุ๊บลงมาปุ๊บ ปึ้ง ปุ๊บ ปึ้งแบบนี้ได้ถ้าสมมุติว่ากรรมการเขาให้เข้าใจไหมครับ เออ มันมีสองกรณีนะครับในการ test นะในการ test ของทรเรา นี่อาจจะใช้แบบนี้ มือประสานที่หน้าอกเข้าใจไหม ปุ๊บเทคนิคนะครับเมื่อกรรมการสั่งมันจะกี่นาที สองนาทีไหม
สองนาทีครับ
อ่าประมาณปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นเอาให้แน่นนะครับปุ๊บขึ้นมาปุ๊บหนึ่ง จังหวะลงผ่อนจังหวะลงเนี่ยผ่อน ผ่อนแล้วก็ใช้สปริงขึ้นมายึดตีใช้ศอกตีปุ๊บปึ้ง ปุ๊บจังหวะลงเนี่ยให้ผ่อนคลาย ให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้ออย่าเกร็งตลอดไม่ใช่โอ้โหเกร็งขึ้นมาเลยมันจะมันจะหมดแรงเร็วเพราะฉะนั้นจังหวะลงมาเนี่ยปุ๊บขึ้นไปปุ๊บเกร็งใช่ไหมจังหวะลงปุ๊บปล่อย ปุ๊บใช้ศอกติ๊บตีขึ้นมาปุ๊บปึ้ง เห็นไหมปุ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หมวดเคยทำได้นะครับ ร้อยกว่า นะเทร่างกายเสือดำนะครับร้อยร้อยสามสิบนะผมเคยทำได้นะกรณีที่สองใช้มือไขว้ศีรษะไม่รู้ว่าใช้แบบไหนนะแต่เพราะนั้น แบบนี้เหมือนกัน ดูนะปึ๊บขึ้นมาปึ๊บตีปึ๊บหนึ่ง ปึ๊บตีศอกตีพื้นปึ๊บหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดปึ๊บตีตีเสร็จปึ๊บปึ้งขึ้นมาปึ๊บผ่อนผ่อนลงเลยปล่อยเลยไม่ต้องเกร็งเข้าใจไหม ถ้าหมดแรงกระเด้งก็ได้ถ้าหมดแรงปึ๊บ วิธีหมดแรงถ้าหมดแรงปุ๊บเราผ่อนนิดนึงนับ หมดแรงปุ๊บ ผ่อนคลายกล้ามท้องแป๊บหนึ่ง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 สองหนึ่งสองปึ๊บปึ้งขึ้นมา ฮึบ แอนหน้าอก ฮึบเกร็งหน้าท้องปึ๊บสปริงขึ้นมาฮึบฮึบปึ้ง หมดแรงเข้าใจไหมครับ เอาให้มันหมดแรงจริงก่อนนะครับปึ๊บตีขึ้นมาปึ๊บตึงมืออย่าหลุด อ่านี่เทคนิคนะ โอเคมา พอ